Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ผู้แข่งขันคนต่อไปของเราเธอเป็นสาวน้อยตัวเล็กแต่ใจใหญ่ไม่ยอมให้คนผิดลอยนวลไปพบกับน้องน้ำพันช์ครับ
โตเลยสวยเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
คุณไหม
สวยอ่ะ
คุณไหม
สวยจังเลยลูก
สวยเลยอ่ะ
แล้วคุณเปล่าคุณไง
คุณสิครับลูกศิษย์
รู้สึกจะเคยมาสมัยยังเยาว์ ใช่ไหมพันช์เคยมาตอนเด็กๆนานแล้วเนาะ
คุ้นหน้า
ค่ะนานมาก
นานมากแล้วแต่จำโครงหน้าได้ปัจจุบัน เป็นสาวแล้วนะครับจบเจิบเรียบร้อยหมดแล้วแนะนำตัวเลยลูก
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวพิชภาคำดีค่ะชื่อเล่นชื่อน้ำพันธ์ค่ะปัจจุบันนี้ก็เพิ่งสอบบรรจุได้ข้าราชการค่ะ
เป็นข้าราชการไปแล้ว
อะไร เป็นอะไร
อยู่ดุริยางค์
ค่ะเป็นทหารหญิงค่ะ
ทหารหญิง
เจ๋ง
เอาละแล้วเห็นบอกว่าตัวเล็กๆอย่างนี้นะเคยจับขโมยมาแล้ว
พอดีตอนช่วงที่จะไปเรียนมหาลัยอะค่ะก็หางานพาร์ทไทม์ทำในการเป็นพนักงานเซเว่นและทีนี้หนูก็ เห็นมาแล้วรอบหนึ่งเขามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแต่ช่วงนั้นนะคนจะเยอะมากเพราะว่าเป็นช่วงแบบว่าเด็กเลิกเรียนวัยทำงานเขาแบบเพิ่งเลิกงานอะไรเงี้ยค่ะร้านค้าก็เต็มหน้าเซเว่นไปหมดก็เลยไม่มีใครสังเกตอะไรและบังเอิญเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะตอนเช้าเขากลับมาใหม่ตอนเช้าแล้วหนูก็ไปเข้าตอนเช้าพอดีและทีเนี้ยในเซเว่นมันไม่มีใครเลยค่ะก็เลยเห็นว่าคนผอมๆอะตัวน้อยๆแต่เดินกลับออกไปแบบตัวต้วมเตี้ยมใหญ่เป็นซันตาคลอสเลยเพราะว่าเขายั
โอ้โห
ดของเต็มตัวเขาเลยในแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยหนูก็เลยจำหน้าเขาได้ ก็กระซิบกับพี่พนักงานอีกคนนึงว่าพี่เนี่ยคนนี้แหละใช่เลย เราเอาไงดีแล้วทีนี้มีลูกค้าเข้ามาพอดีแล้วเขาเห็นช่วงจังหวะที่คนนั้นกำลังหยิบของใส่
หยิบของใส่เสื้อ
ใช่เขาก็เลยมาบอกน้องน้องเนี่ยพี่เห็นขโมยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกพวกหนูก็ใช่ค่ะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะ อยู่ก่อนเดี๋ยวพี่จะช่วยจับอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย
โอ้น่ารักนะพลเมืองดี
ใช่ค่ะโทรหาแม่เลยแม่แม่ให้พ่อมารอหน้าเซเว่นหน่อย มันมาแล้วแม่ใครลูกใครมาขโมยไงเมื่อวานนั้นที่หนูเพิ่งเล่าให้ฟังมันกลับมาแล้วพ่อหนูก็มานั่งรอหน้าเซเว่นนั่งเล่นโทรศัพท์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ลุงยามรปภค่ะของหมู่บ้านเขาก็มานั่งรอทุกคนก็มาเตรียมตัวช่วยกันจับเต็มที่และทีนี้หนูก็ เขาก็เดินหยิบหยิบหยิบของทุกอย่างหยิบหนูก็ไปขวางหน้าประตูแล้วเขาก็เหมือนรู้ว่าเออเรารู้แล้วนะอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเดินออกจะออกหนูก็ไปขวางหนูก็ถามว่าเอ้าพี่คะเลือกตั้งนานไม่ซื้ออะไรหน่อยเหรอคะ เขาก็ไม่ซื้อเว้ยไม่ซื้อไม่ซื้อเขาก็ผลักไปเลย ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพหนูขอพี่ดาวเป็นโจรหน่อย
ครับ
เพราะว่าถ้าหนูจะเรียกพี่ไต้ฝุ่นกับพี่ออฟคงหน้าไม่ให้เท่ากับพี่ดาว
เรียนเชิญท่านดาวครับ
ผมเป็นพลเมืองดีได้นะ
อ๋อ
เรียนเชิญท่านดาวครับ
อันนี้
ครับผม ขออนุญาตนะครับหน้าตาอาจจะเหมือนแต่เล่นเป็นโจรหน่อยนะครับครับผม
อ๋ออาจจะเล่นไม่ค่อยได้
ครับผม
นี่เขาก็พี่ต้องยืนนี่เดี๋ยวหนูขวาง แล้วพี่ผลักหนูเอ๊ะไม่เอาดีกว่าพี่หนูไปเป็นโจรพี่ไปยืนเดี๋ยวหนูผลักพี่เอง เดี๋ยวหนูล้มไงหนูใส่ส้นสูง อ๋อให้หนูผลักพี่ง่ายกว่าโอเค
เดี๋ยวไอ้ดาวไม่มีปัญหาหรอกเธอเอาไง
ผมรู้แล้วถ้าน้องเขาจะเป็นโจรใช่ไหมผมเป็นพลเมืองดีผมเป็นมาเป็นพ่อมาเป็น
มาเป็นพ่อกับลุงยาม
นี่ นี่
พี่จ๋ามา
นี่ ไอ้สองตัวนี้ กะจับโจรนี่หว่า
โอ้ยไม่ให้ลอยนวลเลย
ไปนั่งไปนั่งไม่ต้องยุ่ง
กำลังจะอินเลย
ไงต่อยังไงต่อ
เขาก็
หนูผลัก
เดินมาหนูก็ขวางเนาะอะไรเงี้ยก็ขวางเขาก็ผลักหนู วุ้ง
ผลักแรงไหม
แรงมากค่ะคือล้มไปใส่ถังขยะ
ล้มไหม ล้มไปโดนอะไรนะ
ล้มไปโดนถังขยะค่ะ
อ้าวคุณตั๊กมาเป็นถังขยะ
อันนี้เต็มแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
อ้าวไม่ซื้ออะไรเลยเหรอมา
ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อเอาไป โอ้โหเนี่ยเลยค่ะอย่างนี้เลย
สุดยอด
สุดยอดเลยเนี่ย
นี่อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
เราล้มเลยแล้วทำไง
แล้วพอดีหนูก็ตะโกนเรียกพ่อเลยพ่อ
ว่าไงลูกว่าไงลูก ว่าไงลูก ไหนโจรมันอยู่ไหนเหรอ
พ่อเอ๊ะพ่อเนี่ยเป็นห่วงลูกกลัวลูกจะเป็นอะไรเข้าไปโอบกอดลูก
เป็นไรบ้างลูก
พ่อต้องไปจับโจรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อห่วงลูกเข้าไปโอบกอดลูกแล้วบอกลูกเป็นไงบ้างแล้วรับขวัญลูกด้วยการจูบหน้าผากลูก
แล้วโจรน่ะไม่รีบเหรอเดี๋ยวหนีนะ
เดี๋ยวเราพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ทำไมลูก
พ่อ โอ้ยพ่อ
หนูกลับมาตรงนี้แล้วตกลงดำเนินคดีไหมคะ
อันนั้นเป็นหน้าที่ของทางตำรวจ
แต่จับไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะจับไปเรียบร้อยแล้ว
ก็โดนอยู่แล้วล่ะครับยังไงก็โดนครับลักทรัพย์นะครับขโมยของ แล้ววันนี้ ยังร้องเพลงแนวลูกทุ่งเหมือนเดิมป่ะคะ
ลูกทุ่งเหมือนเดิมค่ะ
นี่ อ้าวดีเลยวันนี้อยากเจอใครมากที่สุดลูก
ก็เจอใครก็ได้ค่ะที่สามารถยอมแพ้ให้หนูได้
โอ้ มอบไว้ก่อน 5,000 วงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ พร้อมแล้วก็หมุนครับ เจอหนุ่มหล่อพี่ไต้ฝุ่นเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนครับผมวันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรคะ
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอายค่ะ
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายไต้ฝุ่นครับเอาเพลงอะไรสู้กับน้องครับ
ผมนี่เพลงชิลเลยฮะชื่อว่าเพลงคนใจง่าย โอ้ยชิล
อ้าวงั้นมาฟังน้องพันช์ก่อนเลยนะครับบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายครับ